ปึ๊บ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่
ท่าเทียบเรืออ่างศิลา
เย้เดี๋ยวนี่คือข้างหลัง ตลาด วันนี้คนน้อยใช่ไหมพ่อ
วันนี้เป็นวันธรรมดา เป็นวันพฤหัสก็จะสบายสบาย
คนน้อยมาก
อืม
ดูดูวิวดูวิว อ๋อ
ลมแรงด้วยวันนี้
อ๋อ
ไปเข้าไปข้างใน
ไป นี่ค่ะ ที่นี่เป็นตลาด
นี่ เขาถ่ายให้ไหมจะถ่ายให้เล่นแบบลูก
อาหาร อ๋อ
อร่อยก็มีนะ
ทุกคนคือสดมากอ่ะ
อืม โอ้โหดูปลาหมึกเคยขายตัวใหญ่
อืม
อืม
โอ้โห คนน้อยค่ะทุกคน ถ้ามาวันธรรมดาเนาะ เดินสบายเนาะพ่อเนาะ
อืมเดินสบายสบาย
โอ้ทางนู้นก็มี พ่อเอาอะไร
ไม่รู้เดี๋ยวเดินดูก่อน หอยนางรมต้องซื้อไปฝากยายแล้วล่ะ
เป็นๆเลยนะคะ
เดี๋ยวซื้อซื้อหอยนางรมไปฝากยายยายชอบกิน และก็
เอาอะไรคะ เรามี list หรือยังที่จะซื้อ
เดี๋ยวไปดูอะไรแปลก
ข้าวหลามไหม อยู่ชลบุรีต้องกินหนองมน
ๆมาที่นี่ต้องอาหารทะเล
เอ้า เอ้ย กินหนองมนแหละ กินข้าวหลาม
<laughs>
อยู่ชลบุรีต้องกินหนองมนงงเลย อืม
อันนี้อร่อยพี่ไหนลองกินดู
ทุกคนคะ นี่คือบางแสนที่ทุกคนคุ้นหน้าคุ้นตา แต่สิ่งหนึ่งคือ น้ำมันใสขึ้นเยอะเลยนะ